หยุดแล้วฟัง คลิปนี้แรนดอม อาจารย์อธิษฐานขอครูบาอาจารย์ ขอให้คนที่ดวงกำลังเปิด ขอให้คนที่ดวงกำลังจะมีโชคใหญ่เห็นคลิปนี้ คลิปนี้นะคะ เปิดไพ่สดๆเลย มาดูกันว่าดวงของคุณจะมีโชคเข้ามาในด้านไหน ทางเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ มีโชคเรื่องอะไรกันบ้าง มีโชคจากสิ่งไหน มาดูกันนะ อธิษฐานนะคะ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของคุณ ขอครูบาอาจารย์เปิดทุกทิศทุกทาง ให้ได้รับรู้ถึงญาณบารมีก็ดี ให้ได้รับรู้ถึงซึ่งคุณงามความดี โชคลาภและการเงิน เพื่อบำรุงรักษาตัว บำรุงรักษาครอบครัว และสร้างสรรค์คุณงามความดี ไพ่หล่นหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าใบนี้คืออะไร ร่วงใบไหนเอาใบนั้นนะ ตั้งจิตดีๆนะคะ ขอครูบาอาจารย์เทวดาเปิดทุกทิศทุกทางให้ได้เห็นนะ ว่าสิ่งไหนจะเป็นเงินเป็นทอง เปิดทุกทิศทุกทางให้กับดวงชะตาของคุณ ใบที่สอง เอาสองใบพอ มา ไพ่ขึ้นนะคะ คุณเป็นคนมีดวงแล้ว ก่อนหน้านั้นผ่านทุกข์ผ่านโศก ผ่านปัญหาสารพัดสารเพ ผ่านวิบากกรรม ผ่านการพิจารณาโทษมาแล้วอย่างหนักหนาสากัน เรียกว่าแทบเป็นแทบตาย บางคนหมดเนื้อหมดตัวนะ บางคนมีโอกาสจะเจอสิ่งที่ดี แต่ก็ดวงชะตาพลิกผัน บางคนเจอคนโกง บางคนเจออุบัติเหตุเฉียดเป็นเฉียดตาย จะบอกว่าถ้าคุณคือหนึ่งในนั้นที่เคยผ่านเรื่องทุกข์ยากมา ดวงชะตาของคุณถูกผันเปลี่ยนแล้ว เรียกว่ากำเนิดเกิดใหม่ ให้คุณทำบุญสังฆทานนะคะ พยายามทำให้ได้เก้าชุดติดกันนะ ทำให้ได้ถึงเก้าชุดนะคะ เหมือนแมวเก้าชีวิต เหมือนดวงชะตาของคุณกำเนิดเกิดใหม่ก้าวหน้าไปในทางที่ดีและมีมงคล ดวงชะตาได้โชคจากสิ่งเร้นลับ ได้โชคจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับคนตาย อายุไข หรืองานขาวดำ มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากการสูญเสีย หรือเรียกว่าทุกขลาภเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากสูญเสียหรือมีเกณฑ์ทุกขลาภให้คุณทำบุญซะก่อน ทำบุญโลงศพ ทำบุญกับความตาย ทำบุญกับเซียนซืองานล้างป่าช้าแบบนี้โดยตรงเลยนะคะ สอง ไพ่ใบที่สองที่หล่น เป็นไพ่ของเทพบุตรดาวจันทร์นะคะ เป็นไพ่ดาวจันทร์ ไพ่ดาวจันทร์เป็นไพ่ของมหาเสน่ห์ เป็นไพ่ของการเดินทาง เป็นไพ่ของเซนส์พิเศษ คุณมีดวงเซนส์พิเศษ เซนส์แรง เซนส์ดี เลขโชคนำทาง มาจากเซนส์ความฝัน ความรู้สึกนึกคิด เลขลอยๆที่คุณชอบ เลขจากผู้หญิง หรือเลขจากน้ำ หาซื้อโชคลาภในสถานที่ที่มีแหล่งน้ำนะ เซนส์ของคุณแรงที่สุด ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงว่ามีโชคลาภจากการเดินทาง มีโชคลาภจากยานพาหนะ จากสัตว์เลี้ยงและบริวารได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นคุณดวงชะตากำลังเปิดแล้ว อย่าลืมทำบุญ อย่าลืมไหว้พระ อย่าลืมทำความดีนะคะ เพื่อให้มันหนุนดวง ดวงที่ดีจะต้องคู่ควรกับคนที่มีบารมี มีแต่บุญอย่างเดียวไม่ได้ สร้างแต่บุญอย่างเดียวไม่ได้ รู้จักสร้างทาน รู้จักทำกุศล รู้จักสวดมนต์ รู้จักปฏิบัตินะคะ เพราะบุญต้องคู่กับบารมี และความสุขความเจริญจะอยู่คู่กับคนที่มีบุญและบารมี จากนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์ ขอให้แบ่งปันไปนะคะ ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ รวยแล้วรวยอีก มีแต่เงินทองโชคลาภไหลนอง เงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามที่สำคัญ รับคำทำนายด้วยนะคะ มหาเศรษฐีทุกท่าน เฮงๆรวยๆจ้า